เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะใช้ให้ดีเอง บทที่สี่สิบเอ็ด เรื่องนี้ข้าไม่ทราบ เยี่ยจือหลีน้ำเสียงคล้ายไม่พอใจ หนิงหวางเฟยถีบเก้าอี้นั่งของบุตรชาย ปลาชิ้นโตหลุดเข้าลำคอเยี่ยจือหลีอย่างน่าเวทนา นางหันมามองหลงไปชิง พลางกล่าวต่อ แต่ไหนแต่ไรมา จือหลีนั้นได้ยินเรื่องหมิงเย่ก็หนีหาย นางจึงมาเล่าให้ข้าฟัง นางชอบเจ้ามากทีเดียว ข้ายังคิดอยู่ว่าสะใภ้ทั้งสองปรองดองกันนั้นเป็นเรื่องดี จนเมื่อมีข่าวเจ้ากับจือหลี ข้าเกรงว่าเจ้าห่างไกลจากหานตงแล้ว จะมีใจให้บุตรชายโง่เง่าของข้าแทน ข้าจึงยุให้นางพาเจ้าออกจากหอเทียนหลงไปอยู่ที่อื่นก่อน แต่กลับทำไม่สำเร็จ นางโกรธกระมัง จึงหนีกลับเผ่าวารีไปแล้ว หลงไปชิงคิดจะบอกหนิงหวางเฟยว่าอูหมิงเย่ผู้นั้นมิได้หนีกลับธรรมดา แต่กลับใส่ตนเองเข้าในคุก เยี่ยหานตงคีบชิ้นเนื้อให้นาง แล้วกล่าวว่า กินให้มาก พูดให้น้อย ตั้งแต่มานางพูดเพียงคำว่าขอบคุณ ยังมิได้พร่ำไร้สาระแม้แต่น้อย ปากน้อยๆนั้นหุบหุบอ้าอ้า สุดท้ายก็หุบลงพร้อมชิ้นเนื้อในปาก นางจะไม่วิวาทกับเขาต่อหน้าผู้ใหญ่ ถึงอย่างไรเขาก็คือไท่อันหวาง ไม่ว่าจะมองในด้านใด เขาก็ยังคงเป็นนายเหนือหัวของคนสกุลหลง ยิ่งต่อหน้าเชื้อพระวงศ์ที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหลายยิ่งไม่ควร สิ่งที่นางควรทำคือเก็บซ่อนอารมณ์เอาไว้ มีเรื่องใดหรือ หนิงหวางเห็นหลานชาย คล้ายอยากให้หลงไปชิงเงียบปาก จึงเอ่ยถาม เรื่องหมิงเย่ไม่เกี่ยวกับหลงไปชิง นางทะเลาะกับข้า เยี่ยจือหลีตอบบิดา ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ฝ่ามือของหนิงหวางเฟยฟาดลงที่หัวไหล่บุตรชายดังลั่น เจ้าโง่ผู้นี้ดีแต่ทำให้นางช้ำใจ นางพยายามอ่อนหวานก็หาว่านางเสแสร้ง นางแข็งกร้าวก็หาว่านางอันธพาล นางพยายามทำเพื่อเจ้ามาตั้งกี่ปี ทำข้าเสียอารมณ์จริงๆ ใต้หล้านี้จะมีสตรีกี่คนที่พยายามเพื่อเจ้าได้เท่านาง เฮ้อ อ่อนหวานอ่อนโยนผายลมอะไร สตรีอื่นก็ไม่ต่างจากนาง มีสตรีใดบ้างที่ไม่เสแสร้งต่อหน้าบุรุษที่ตนเองชอบและครอบครัวเขา สิ่งสำคัญคือจิตใจต่างหากเล่า ละทิ้งตนเองเพื่อเจ้าได้ถึงเพียงนั้น เจ้ายังจะหาสตรีใดอีก ไปชิง เจ้าดูเอาไว้ บุตรชายข้านั้นโง่งมดื้อดึงอย่างยิ่ง ข้าให้กำเนิดนกสักตัวที่ฟังรู้ความยังจะดีกว่า ภายภาคหน้าเจ้ามีบุตรต้องอย่าปล่อยให้บุตรอยู่กับสามีหัวรั้นแล้วสั่งสอนกันผิดๆหนิงหวางนั้นคล้ายไม่มีหูกินข้าวต่อด้วยสีหน้าปกติยิ่งหลงไปชิงลอบมองใบหน้าเยี่ยหานตงที่แท้แล้วน้ำหนักในใจของหนิงหวางเฟยมีต่ออูหมิงเย่มากหากนางเปิดปากถึงเรื่องราวทั้งหลายหนิงหวางเฟยจะชังน้ำหน้านางแทนต่อให้นางมีเยี่ยหานตงคุ้มหัวแล้วก็เกรงว่าหนิงหวางเฟยนั้นจะยังไม่เลิกราแต่ไหนแต่ไรมาเรื่องหันไปตามทิศทางลมหาใช่เรื่องใหญ่หนิงหวางเฟยผู้นี้น่ากลัวหลงไปชิงปรบมือร้องว่าดีเข้าข้างหนิงหวางเฟยทันที เป็นเจ้าที่เข้าใจข้าสตรีเราล้วนเข้าใจกันหานตงนั้นดีเพราะมีบิดาที่ดีบุตรชายข้าหัวรั้นเพราะมีบิดาหัวรั้นหนิงหวางเฟยชมป่อตะเกียบของหนิงหวางสั่นระริกทว่าเมื่อหนิงหวางเฟยตวัดสายตามองคล้ายจะถามว่ากล้าหรือหนิงหวางลุกขึ้นตบโต๊ะเสียงดังจนหลงไปชิงขยับตัวไปหดคอหลบอยู่หลังเยี่ยหานตงเอาแล้วหนิงหวางจะสู้ภรรยาแล้วหลงไปชิงตกใจจนขนลุกภรรยาน่ากลัวเพียงนี้ยังจะกล้าหือ จือหลีหานตงพวกเจ้าดูไว้ภรรยานั้นต้องกำราบบนเตียงเห็นบิดาแบกมารดาพาดบ่าไปเยี่ยจือหลีรู้สึกอับอายเล็กน้อยใบหน้าของเขาแดงก่ำแต่ก็ยังอธิบายว่า พวกเขาล้วนชอบหาเรื่องทะเลาะกันบนเตียงจึงจะร้อนแรงกว่าปกติ หลงไปชิงกลายเป็นบื้อใบ้ไปแล้ว เยี่ยจือหลีเยี่ยหานตงหลงไปชิงพักอยู่ที่เมืองหน้าด่านกันสามวันก็ได้เวลาเดินทางกลับติดที่เยี่ยจือหลีตื่นสายไปหน่อยเลยต้องขึ้นเหยี่ยวเพลิงหิมะกลับแทนรถม้ากลับมาก็พบว่าการประลองนั้นเริ่มจับคู่ประลองแล้วหลงไปชิงทิ้งตัวนั่งลงด้านข้างเยี่ยหานตงนี่เป็นที่นั่งฝั่งของแคว้นเยี่ยด้านข้างคือต้าหลางกับเอ้อหลางที่นั่งก้มหน้าไม่สบตาผู้คนเห็นเอ้อหลางลอบมองไปทางหลิวเยี่ยนที่นั่งอยู่ข้างเจ้าครองแคว้นมู่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นระยะยอดยุทธจากสำนักแคว้นกลุ่มอำนาจต่างๆอุ่นหนาฝาคั่งหลงไปชิงนั่งนึกในใจว่าที่แท้คนเราก็อยากเจ็บตัวกันมากถึงเพียงนี้เพื่อยาเพียงเม็ดเดียวหลงไปชิงเห็นว่าบุรุษนั้นมีปณิธานในใจสูงส่งแต่การกระทำค่อนข้างไร้สาระมาตีกับผู้อื่นเพียงเพื่อยาและชื่อเสียงหากเป็นนางนางจะตั้งใจทำมาค้าขายแล้วเอาเงินมาซื้อยาอย่างสบายใจดีกว่า ท่านปู่ ท่านย่า เห็นด้านล่างถัดไปสามแถวนั้น คือหลงกัวกงและฟูเหรินผู้เฒ่าสกุลหลง หลงไปชิงจึงลุกไปหาปู่ย่า ท่านปู่นั้นนางเห็นบ่อยกว่าท่านย่า ส่วนท่านย่าสุขภาพไม่ดี จึงมักอยู่ที่คฤหาสน์ทางตอนใต้ของเมืองหลวง หลานป่วยย่าป่วย ล้วนแต่ไม่ค่อยได้พบพานกัน เมื่อยามนางเจ็บป่วย ท่านย่าก็มักเขียนจดหมายมาถามไถ่อาการอยู่เสมอทั้งที่ท่านย่าเองก็สายตาไม่ดี แต่กลับเขียนจดหมายด้วยลายมือตนเอง เรียกว่าทุกหนึ่งเดือนจะมีจดหมายจากท่านย่ามาหนึ่งฉบับ เสี่ยวช่วยที่ตายไปนั้น อ่านให้ฟังอยู่เสมอ ทำให้เห็นถึงความรักเอาใจใส่นางของท่านย่าอย่างยิ่ง ไม่ได้พบท่านย่าผู้อ่อนโยนมานาน จะไม่ให้หลงไปชิงดีใจได้อย่างไร ท่านปู่ ท่านย่า เป็นไปชิงที่มาหลงกัวกงเอ่ยบอกภรรยา ฟูเหรินผู้เฒ่าสกุลหลงนั้น ลูบคลำใบหน้าหลานสาว น้ำเสียงสั่นเครือ ไม่ได้พบเจ้ามานาน ชิงเอ๋อของเราเติบโตถึงเพียงนี้แล้ว ตอนนี้หลานแข็งแรงยิ่ง หลงไปชิงยกยิ้ม เจ้ามากับไท่อันหวางหรือ ท่านย่าเอ่ยถาม ผมท่านย่าเป็นสีดำแซมเทา ท่านย่าในความทรงจำของนางยังงามพริ้ม ไม่นึกเลยว่าเวลาผ่านไปจะทำให้ท่านย่าแก่ชราได้เร็วถึงเพียงนี้ นอกจากนี้ดวงตาท่านย่ามีผ้าขาวคาดเอาไว้ จึงมองใบหน้าผู้คนไม่ชัด เจ้าค่ะ หลานมากับไท่อันหวางท่านย่าเพียงยกยิ้ม ไม่ถามสิ่งใดต่ออีก นอกจากกล่าวถึงญาติผู้พี่ของนาง ที่กำลังจะลงแข่งขัน หลงไปชิงพยักหน้ารับฟังอยู่ครู่ใหญ่ จนกระทั่งโม่เลยมาบอกว่าเสี่ยวหวางเฟยควรกลับที่นั่ง เพราะวันนี้ท่านกับหวางเย่มาเป็นตัวแทนเจ้าครองแคว้น และหวางโฮ่ว หลงไปชิงจึงจำต้องกลับไปนั่งในที่ของตนหน้าน้ำแข็งไม่บอกแม้แต่น้อยว่าให้นางมาแทนหวางโฮ่ว หลงไปชิงหรี่ตามองเขาอย่างไม่พอใจ สุดท้ายเก็บงำอารมณ์ไว้ พร้อมท่องในใจว่านั่นคือไท่อันหวาง นายเหนือหัวสกุลหลงผู้หนึ่ง เออหลางสลับที่นั่งกับต้าหลาง ตวัดผู้กันถามว่า พี่สาว ท่านย่าของท่านมีปัญหาทางดวงตามานานแล้วหรือหลงไปชิงพยักหน้ากระซิบเสียงแผ่ว ท่านพ่อบอกว่าท่านย่าสุขภาพไม่ดี อีกทั้งดวงตาของท่านย่ารับแสงแดดมากเกินไปมิได้ จึงต้องมีผ้าปิดบังเอาไว้ หาไม่แล้วจะมีเลือดไหลออกมาหลงไปชิงเล่า นางนึกถึงเรื่องในอดีต แล้วริมฝีปากหยักโค้งจนตาหยี เล่าต่ออย่างมีความสุข เมื่อครั้งยังเด็กท่านย่ามักเขียนจดหมายมาหาพี่สาวบ่อยๆ พี่สาวจึงรู้สึกว่าแม้ตนเองจะป่วยไข้ แต่ยังโชคดีที่ท่านย่ารักใคร่เอ็นดู เออหลางหรือเมิ่งเหยียนสือเพียงยกยิ้มแล้วนิ่งเงียบไปเยี่ยหานตงเห็นนางยิ้มก็กุมมือนางไว้ หลังจับคู่ประลอง เปิ่นหวังจะพาเจ้าไปหาฟูเหรินผู้เฒ่า หลงไปชิงพยักหน้างึกงึกแต่หน้าน้ำแข็งกินเต้าหู้นางอีกแล้วหากไม่สั่งสอนเสียบ้างจะได้ใจนางบีบมือเขากลับด้วยพลังยุทธธาตุไฟของตนขนาดกาน้ำชาของเยี่ยจือหลียังหลอมละลายนับประสาอันใดกับมือมนุษย์มือเยี่ยหานตงถูกความร้อนลวกจนแดงจวบจนกระทั่งพอใจนางจึงปล่อยมือกล่าวอย่างพออกพอใจว่า ข้าจะบอกท่านย่าว่าข้าเป็นแพทย์โอสถท่านพ่อข้ายังรักษาได้ท่านย่าข้าก็ต้องรักษาได้ข้าจะรักษาโรคดวงตาให้ท่านย่าเองความจริงข้าคิดว่าจะรักษาให้ท่านย่าหลังกลับมาจากแดนเทพอสูรข้าเคยได้ยินว่าแดนเทพอสูรมีสมุนไพรมากมายที่ไม่ปรากฏในแดนมนุษย์แล้วจากอาการที่ท่านพ่อเล่าข้าคิดว่าต้องไปดูสมุนไพรที่นั่นว่ามีของที่ข้าต้องการหรือไม่โรคดวงตารับแสงมากเกินไปมิได้นั้นตัวยาค่อนข้างตึงมืออยู่บ้าง เยี่ยหานตงเพียงยกยิ้มเล็กน้อยที่มุมปากหากไม่สังเกตให้ดีจะไม่เห็นรอยยิ้มราคาแพงนี้ดูท่านอกจากบิดาแล้วก็คงมีเพียงปู่กับย่าที่นางเป็นห่วง คู่ที่ห้าสิบสองหลงหุยซินสกุลหลงแห่งแคว้นเยี่ยประลองกับกูเจียอิงจากสกุลกูแห่งหุบเขากิเลน สารถางเจียเจ้าเจอของแข็งแล้วคุณหนูคนที่สามแห่งสกุลกูฝีมือไม่เลวทีเดียวเยี่ยจือหลีกระซิบกระซาบจากด้านล่างหนึ่งแถวดูมีความพยายามอย่างยิ่งหลงไปชิงพยักหน้าอย่างเห็นด้วยทั้งที่ความจริงนางมองระดับชั้นของยอดยุทธไม่ออกนางอาศัยเพียงชมสัตว์อสูรของเหล่าผู้ร่วมประลองเท่านั้นในใจอยากให้คุณหนูสามสกุลกูตีหลงหุยซินแรงๆเสียด้วยซ้ำแต่คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าตนเองนั้นจิตใจชั่วร้ายเสียจริงอย่างไรก็ญาติเสียงประกาศยังคงดังต่อไปเรื่อยๆหลงไปชิงถือว่าตนได้เห็นสัตว์อสูรมากมายก็นึกในใจว่าคุ้มแล้ว คู่ที่หนึ่งร้อยหลงหุยรู้สกุลหลงแห่งแคว้นเยี่ยประลองกับเผยอี้ชานสกุลเผยแห่งแคว้นเยี่ย โอ้หลงไปชิงห่อปากทำตาโตหันมามองเยี่ยหานตงสีหน้านั้นกลุ้มกลิ่มระบายยิ้มเต็มใบหน้ามีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นเต็มที่รู้กันดีอยู่ว่าหลงหุยหรูหลงรักเยี่ยหานตงเผยอี้ฉานก็หลงรักเยี่ยหานตงนี่มิใช่ศึกของศัตรูหัวใจที่เป็นมิตรกันตามมารยาททางสังคมหรอกหรือตีเลยตีกันเลยหลงไปชิงหัวเราะในใจ คู่นี้หากไม่บอกว่าประลอง ข้าคิดว่าแข่งขันเอารางวัล เป็นถังเกอข้าทีเดียว นางปรบมือดังชาด แม้กระทั่งเยี่ยจือหลียังคิดเช่นกัน เห็นหรือไม่เล่า หลงไปชิงเห็นสองแม่เสือนั้น มองมาทางไท่อันหวาง ก็เสนอหน้าตนไปใกล้ๆเยี่ยหานตง ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ท่าทางหน้าโบยตีเป็นอย่างยิ่ง เรื่องยั่วให้ผู้อื่นโมโห นางถนัดนักแล เอ๊ะ ยังมีอีกนาม หลงไปชิง สกุลหลงแห่งแคว้นเยี่ย มีชื่อนางได้อย่างไร เจ้าสำนักศึกษาเฟยหมิงนั้น เป็นผู้ประกาศรายนามยอดยุทธ ไม่เคยได้ยินสหายเช่นเทียนอี้บอกมาก่อน ว่าลูกศิษย์จะเข้าประลอง นี่เป็นเรื่องไม่ปกติแล้ว เสียงฮือฮาดังรอบทิศทาง เพราะนามของหลงไปชิง ทั้งจักรวรรดิทราบดีว่านางเป็นเพียงหลัวขี้โรคเท่านั้น เหตุใดหลัวขี้โรคจึงกล้าประทับตาประจำตระกูล แล้วใส่ชื่อตนเองลงไป นางอยากตายเร็วหรือ วันยืนยันรายชื่อนั้นข้าเห็นนาง นางลงชื่อตนเองจริงหรือนี่ ข้าก็เห็นนางเช่นกัน นางมากับหมาป่าสีทอง นางกล้ามาประลองจริงหรือนี่ นางกล้าลงประลอง เพราะคิดว่ามีสำนักเทพโอสถหนุนหลังกระมัง นางเป็นศิษย์เอกเจ้าสำนักเฟิง เจ้าสำนักเทพโอสถนี่อย่างไรกัน เป็นเจ้าภาพยังส่งศิษย์ตนมาลงแย่งชิง ไม่กล้าให้รางวัลคนโดยแท้จริง เสียงผู้คนซุบซิบนินทากัน กระจายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ หลายคนกระเฮี้ยนกระหือรือ อยากให้นางลงไปประลองจับคู่โดยเร็ว หลงไปชิงตกใจ จนผมแทบร่วงหมดหัว เพิ่งจะมีความสุข บนความทุกข์ของผู้อื่น กลับถูกกรรมตามทันเสียแล้ว หลงไปชิงส่ายหน้า เป็นไปได้อย่างไรนางไม่เคยใส่ชื่อตนเองลงไป ไม่เคยประทับตราประจำตระกูลหลง ลงชื่อผู้เข้าประลอง ไม่ใช่ข้า จากตกใจกลายเป็นเสียใจ จากเสียใจกลายเป็นขื่นขม สีหน้านางเย็นชา ราวกับเป็นน้ำแข็งก้อนหนึ่ง ภายใต้ชายแขนเสื้อนั้น มือบางกำหมัดแน่น ไม่มีสิ่งใดน่าเศร้า เท่ากับรู้ว่าตนเองถูกญาติพี่น้อง ลอบเล่นงานอีกแล้วผู้ใดกัน ผู้ใดที่เกลียดชังนางถึงเพียงนี้ ไม่ใช่ข้า นางยืนยันอีกครั้งเสียงแข็งกร้าว เสี่ยวไปชิง เปิ่นหวางทราบดี เฟิงเทียนอี้ผุดลุกขึ้น อย่างไม่เชื่อสายตา อ่านว่ารายชื่อประลองนั้นมาถึงขั้นที่ไม่สามารถถอนออกได้อย่างง่ายดาย เพราะจะเป็นการลบหลู่อย่างร้ายกาจในการประลองของสองสำนักที่จัดขึ้น ไม่ต้องถามว่าทั้งสองสำนักจะมองเป็นศัตรูอย่างไร ชื่อของหลงไปชิงผ่านการยืนยันและอยู่ในขั้นตอนจับคู่แล้ว หากไม่เร่งมือช่วย เกรงว่านางอาจจะตกอยู่ที่สามเศร้ากับสองแม่เสือที่ทราบดีว่าต่างมีใจให้ไท่อันหวาง ลูกศิษย์เขามีสิทธิ์โดนรุมแน่ ท่านพ่อ สีเช่อหันไปมองบิดา สีจิ้งเองก็ตกใจที่รายชื่อของอาจารย์น้อยปรากฏขึ้น สีจิ้งเตรียมถีบยอดยุทธสักคนในสกุลสีลงไปขอแข่งเพิ่มเติม ไม่อาจให้อาจารย์น้อยของบุตรชายถูกสองแม่เสือรุมถึง สมองของเฟิงเทียนอี้นั้นคิดแผนได้รวดเร็ว ไม่เสียชื่อเจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง เขาเดินลงไปที่สนามประลองอย่างสงบนิ่งน่าเกรงขาม ท่ามกลางเสียงโวยวาย พูดคุยบางอย่างกับเจ้าสำนักศึกษาเฟยหมิง ขอดูกระดาษรายชื่อผู้เข้าร่วมประลอง ฐานะอาจารย์นั้นเทียบเท่าบิดา เขาเชื่อว่าแม่ทัพเจิ้นเป่ยเองก็ไม่อยากเห็นบุตรสาวเจ็บตัว เฟิงเทียนอี้สูดลมหายใจก่อนกล่าวว่า ตัวข้าเฟิงเทียนอี้ขึ้นมาเพื่อกล่าวบางเรื่องให้ทุกท่านเข้าใจเกี่ยวกับลูกศิษย์ของข้า นี่เป็นเรื่องภายในสำนักเทพโอสถ ทว่าข้ากลับต้องชี้แจงให้ใต้หล้านี้ได้ทราบ เห็นเจ้าสำนักเฟิงหรืออาจารย์ของนางอยู่บนลานประลองแล้ว หลงไปชิงหนังตากระตุก ในใจมีลางสังหรณ์บางอย่าง เหล่าเทพโอสถทราบดี ข้าเคยประกาศว่าใต้หล้านี้มีจอมเทพโอสถปรากฏตัวแล้ว จอมเทพโอสถนั้นเป็นผู้ที่ไม่ชอบเรื่องวุ่นวาย ด้วยกลัวมีคนปองร้าย ข้าจึงได้สั่งปิดหอเทพโอสถ เพื่อปกปิดรายนาม ไม่นึกว่าเรื่องนี้จะยังเล็ดลอดออกไปได้อีก ในที่นี้หลายท่านต่างรู้แก่ใจดีว่ามีการชิงตัวแพทย์โอสถกันอยู่จริง ดังนั้นจึงมีผู้ปรารถนาจะชิงตัวไป แต่ไม่ได้ผลลัพธ์ดังที่ต้องการ จอมเทพโอสถในยามนี้ถูกปองร้ายจากผู้ไม่หวังดี เสียงผู้คนฮือฮาขึ้น จนจับใจความไม่ได้ว่าพวกเขาพูดสิ่งใดกัน เฟิงเทียนอี้ยังคงสงบนิ่ง ดุจภูเขาลูกใหญ่ ไม่เคลื่อนคอยร้อนรนแต่อย่างใด ที่ข้ากล่าวมาทั้งหมดนั้น เพื่อจะแจ้งทุกท่านว่า เจ้าของนามที่สูงเทียมเท่าปฐมเทพโอสถหลี่เหิง คือหลงไปชิง บุตรสาวแม่ทัพเจิ้นเปย แห่งแคว้นเยี่ย นางคือจอมเทพโอสถของจักรวรรดิ ข้าขอยืนยันว่านางไม่มีเจตนาลงแข่งขันตั้งแต่แรก ยาลูกกลอนนั้นจอมเทพโอสถเป็นผู้มอบให้ นางไม่มีทางมาลงแข่งเพื่อแย่งยาที่ตนเองปรุง เรื่องนี้มีผู้ไม่หวังดี ปลอมแปลงตราสกุลหลงใส่ชื่อจอมเทพโอสถลงในการประลอง หวังฉวยโอกาสที่ยังไม่มีการแต่งตั้งลอบสังหารนางในลานประลอง เทียนอี้กล่าวขึ้นข้าจึงได้เห็นกระจ่างแจ้งตราสกุลหลงในชื่อหลงไปชิงนั้นมีจุดที่ผิดเพี้ยนไปเจ้าสำนักศึกษาเฟยหมิงกล่าวเสียงหนักแน่นไม่แพ้กันหยิบชื่อของหลานสาวสกุลหลงทั้งสองคนก่อนหน้ามาดูเทียบความจริงไม่มีจุดผิดเพี้ยนเป็นตราของจริงแต่เจ้าสำนักศึกษาเฟยหมิงกลับเอ่ยตรงข้ามไปในทิศทางเดียวกับเฟิงเทียนอี้หากหลงไปชิงเป็นจอมเทพโอสถการให้นางลงสนามประลองจะเป็นการสิ้นเปลืองกำลังโดยใช่เหตุนางมีค่ามากกว่านั้นสองเจ้าสำนักยืนยันมั่นเหมาะทั้งยังมีการรับรองทางวาจาว่าของรางวัลมาจากหลงไปชิงฟังดูอย่างไรก็ไม่มีเหตุให้นางควรลงประลองแม้แต่น้อยข้อสันนิษฐานผู้ไม่หวังดีของเฟิงเทียนอี้มีน้ำหนักขึ้นมาเก้าส่วนแต่เรื่องตราประทับสกุลหลงเป็นของจริงหรือไม่ล้วนไม่มีผู้ใดใส่ใจอีกต่อไปที่ผู้คนใส่ใจคือคำว่าจอมเทพโอสถหลงไปชิงนิ่งงันอาจารย์ของนางเล่นงิ้วโรงใหญ่ยิ่งจากศึกภายในสกุลหลงกลายเป็นผู้หวังร้ายจากภายนอกหวังสังหารจอมเทพโอสถ ฐานะของหลงไปชิงขยับจากหลัวขี้โรคเป็นศิษย์เอกเจ้าสำนักเฟิงจากนั้นกลายเป็นจอมเทพโอสถผู้สูงส่งเรื่องนี้จะไม่ทำให้แผ่นดินลุกเป็นไฟไปทั้งจักรวรรดิได้อย่างไรไม่ทันที่หลงไปชิงจะตั้งตัวคนกลุ่มหนึ่งสวมอาภรณ์สีดำคลุมหน้าตาก็รุมล้อมเยี่ยหานตรงตวัดฝ่ามือดันพลังยุทธสีดำออกยอดยุทธหลายคนรุมล้อมเข้ามา กระบี่อ่อนเฉียดสวงอกหลงไปชิงไปเพียงเสี้ยว ช่วยจอมเทพโอสถ มีแต่ผู้อยากเข้ามาช่วยจอมเทพโอสถทว่าหลงไปชิงไม่เชื่อคำนี้กลุ่มคนร้ายเป็นของผู้ใดยังไม่ทราบยิ่งไปกว่านั้นนางไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณผู้อื่นหากเป็นเรื่องราวเช่นขโมยร้องจับโจรจะก่อเหตุร้ายเองแต่มีผู้ก่อตัดหน้าเลยแซงเป็นคนดีนางไม่เสียรู้ผู้อื่นหมดหรือหลงไปชิงในยามนี้หาใช่ผู้ที่ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเช่นเมื่อก่อนมือหนึ่งขยุ้มเสื้อนางคิดจะลักพาตัวหลงไปชิงจับมือข้างนั้นไว้พลังยุทธธาตุไฟที่ไม่อาจบอกระดับชั้นได้ก่อตัวขึ้นนางเบี่ยงตัวฟาดฝ่ามือลงที่แผ่นหลังคนผู้นั้นเสียงดังสนั่นร่างนั้นร่วงลงไปพร้อมอาภรณ์ที่ไม่เป็นรูโหว่กระอักเลือดออกมาคำใหญ่ ไปชิง ผู้คนอลหม่านทั้งผู้ร้ายทั้งผู้อยากช่วยแทบดูไม่ออกว่าผู้ใดหวังดีหวังร้ายหลงไปชิงเริ่มรับมือไม่ถูกว่าควรตีพวกเขาให้หมดเลยดีหรือไม่ ถางเกอพานางหนีไป พวกข้าจะช่วยคุ้มกันให้ เยี่ยจือหลีได้สติรีบร้องบอก ยอดยุทธฝั่งแคว้นเยี่ยกระจายตัว ต่อสู้กับกลุ่มชายชุดดำ อีกส่วนกันยอดยุทธอื่นไว้ ไม่ให้เข้ามาใกล้ สถานการณ์ในยามนี้มีเพียงคำว่าชุลมุนวุ่นวาย จนแม้แต่หมูยังอยากปีนต้นไม้หนี จอมเทพโอสถหลงเล่า บนนั้นคือเหยี่ยวเพลิงหิมะ นางหนีไปแล้ว ได้อย่างไร ข้าอยากพบจอมเทพโอสถเช่นกัน ตามหานางเดี๋ยวนี้ ไทอันหวางลักพาตัวจอมเทพโอสถ เหยี่ยวเพลิงหิมะ เป็นเจ้าเวหาผู้หนึ่ง กระพือปีกหนึ่งครั้งไปไกลร้อยลี้ หลงไปชิงและเยี่ยหานตง หายลับไปกับยามเย็นในวันที่พระอาทิตย์ทอแสงสีส้มแดง เมื่อหาคนไม่พบ สำนักเทพโอสถจึงต้องรับมือ รายชื่อผู้อยากพบจอมเทพโอสถหลง ยาวเฟื้อยเสียจนเฟิงเทียนอี้ต้องให้คนมาคอยจดรายชื่อ ว่าผู้ใดบ้างที่อยากพบนาง ผู้คนแทบไม่ให้ความสนใจต่อการแข่งประลอง แต่หันมาสนใจจอมเทพโอสถผู้เยาว์วัยแทน ไม่มีผู้ใดกล่าวถึงกลุ่มชายชุดดำ คล้ายกับว่าไม่เคยเห็นเรื่องชิงตัวหลงไปชิง ทุกกลุ่มอำนาจล้วนระวังตัวแจ กลัวจะกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหา ว่าพยายามชิงตัวจอมเทพโอสถ ต่อหน้าทานกำนัน ไม่มีผู้ใดอยากกลายเป็นผู้ร้ายล่วงเกินสองสำนัก ฐานะของเฟิงเทียนอี้จากผู้รั้งท้ายของตำแหน่งเทพโอสถ แต่กลับได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ของจอมเทพโอสถ มีคำกล่าวว่าคลื่นลูกใหม่ไล่คลื่นลูกเก่า เฟิงเทียนอี้กลายเป็นผู้ปลุกปั้นศิษย์ที่ก้าวหน้ากว่าตนเอง ผู้คนนั้นชื่นชมมากกว่าดูแคลน ส่วนสีเช่อจากศิษย์สำนักเทพโอสถ ผู้มีภูมิหลังเป็นสกุลสี ยามนี้กลับกลายเป็นศิษย์เอกของจอมเทพโอสถ ร่ำลือกันว่าสีเช่ออาจจะมีโอกาสเป็นเทพโอสถคนต่อไปในไม่ช้า เหยี่ยวเพลิงหิมะเป็นของแคว้นเยี่ย ยามนี้มีคนมากมาย ซุ่มคอยมองว่าข้าขยับไปทางใด ข้าเพียงออกไปซื้อชุดกาชงช้าใหม่ พวกเขาก็สะกดรอยตามข้า พยายามหาว่าหลงไปชิงกับถางเกออยู่ที่ใด เยี่ยจือหลีโอดครวญ ผู้ก่อปัญหานั้นหายไป แต่เขากลับต้องถูกจับตามองแทน ต้าหลางหรือเมิ่งเหยียนซาน รับฟังอย่างเห็นใจ สีหน้านั้นแสดงออกมากว่าเข้าอกเข้าใจเยี่ยจือหลี เขาหันไปมองทางน้องชาย พบว่าอีกฝ่ายคิ้วขมวด ใบหน้าไร้รอยยิ้ม อันเป็นเอกลักษณ์ เหยียนสือมีเรื่องใดในใจ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ